วันอาทิตย์นี้ Love at First Bite พามากระทุ่มแบน ไปวัดหลักสี่หลักห้า หลังจากที่ทานก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆเสร็จ วันนี้เสืออันล่อเข้าไปทั้ง ข้าวมันไก่ ทั้งข้าว ไข่เจียว แถมด้วย ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก แห้งอีกหนึ่ง โอ้ย ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าหลังจากที่ทานอิ่มท้องเตอร์กันแล้วก็ไปวัดหลักสี่ ถนนเส้นนี้เป็นถนนที่เราเคย มามาเที่ยวกันแล้ว แล้วก็มีความร่มรื่น เป็นสวนผลไม้ มีชุมชนที่นี่น่ารัก ที่นี่ก็จะเป็นสวนผลไม้ สวนมะนาว ฝรั่ง แล้วก็มีชุมชนเอาออกมาขาย อันนี้เป็นริมทางที่เราปั่นผ่านมา เป็นเส้นทางที่เรากำลังจะไปวัดหลักสี่วัดหลักห้า แล้วก็มีตลาดร้อยปีที่วัดหลักห้าด้วย เส้นทางสวยงาม มีสวนผลไม้ สวนฝรั่ง อันนี้เป็นสวนฝรั่ง แล้วก็มีแซมด้วย มะม่วง กำลังออกช่อเลย เรามาบันทึกบรรยากาศ หลังจากฝนตกไปแล้วสบายๆ มุ่งสู่วัดหลักสี่สโมสร เป็นสวน ไร่นาสวนสวยงาม แต่วันนี้เรากำลังจะมุ่งไปวัดหลักสี่แต่ก่อนจะไปเราก็จะ ฉีกออกด้านขวาไปซะก่อน เพื่อที่เราก็จะไป ดูสวนก่อนที่จะเข้าวัด บริเวณนี้เป็น บริเวณปลูกองุ่น ของทางองค์กรบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาคร ที่นี่เป็นสวนองุ่น เราพามาดูสวนองุ่นกำลังออกช่อเล็กๆสวยงามน่ารักเป็นอย่างมาก ถ้าสังเกตดีๆจะเห็นช่อองุ่น เป็นพวงออกมาเล็กๆ ที่นี่เป็นผลผลิตของสมุทรสาคร Love at First Bite พามาเที่ยว วันนี้เสือน้องเอเสือน้องอ๋อยติดภารกิจ รวมทั้งครอบครัวของน้องออฟ เสียดายที่ไม่ได้มาด้วยกันแต่คราวหน้าเราจะพามาที่นี่อีกครั้งหนึ่ง ร่มรื่นแล้วก็ไม่มีไม่ค่อยมีรถ รวมทั้งคุณพี่สุริชัยและคณะ น้องปิ๊ก ถ้าได้มาที่นี่คงจะสนุกแน่ Love at First Bite ก็เลยถือโอกาส พามาทานก๋วยเตี๋ยว แล้วก็ปั่นในสวนให้ ดูกันสนุกสนุก ฝากเอาไว้ที่นี่ สวนองุ่น